เด็กหญิงเอมิกาคำชมพูอายุ 7 ปี จากโรงเรียนเซนต์โยเซฟสกลนคร หรือเรียกสั้นๆว่า น้องอายูมิ น้องบางคนยิ้มหวานไม่ได้นะครับ ด้วยความที่เป็นเยาวชนฟันน้ำนมนะครับ ด้วยความน่ารักของวัยและการกล้าแสดงออกนะครับ ทูตวัฒนธรรม